กิจกรรมที่โรงเรียนใต้ต้นตะขบ เราตั้งใจว่า อยากให้เด็กๆได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวเขาด้วย จึงทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ อัญชันกับใบเตยนี่เป็น เป็นพืชที่เกิดอยู่ในตามหมู่บ้านตามข้างรั้วตามอะไรเราอยู่แล้ว ก็เลยนำมาทำกิจกรรมขนม ซึ่งเป็นกิจกรรมของวันนี้เป็นที่มาของกิจกรรมวันนี้ด้วยค่ะ วันนี้เขาเริ่มจาก เก็บดอกอัญชันกับใบเตยมาเนาะ แล้วก็เขาได้ลงมือตั้งแต่หั่น หั่น ใบเตยแล้วก็ขยี้ได้สีเขียวเนาะ แล้วก็ขยี้อัญชันกับน้ำแล้วได้สีม่วง แล้วก็มาคลุกกับแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ต้มเป็นขนมบัวลอย
สืบสาน ของชุมชนคือรอยยิ้ม ของแผ่นดิน
ปั้นบัวลอย ก็เอาชามมา แล้วเทแป้งใส่ แล้วก็เอาน้ำมาใส่ทีละนิด ก็ ขยี้ขยี้ค่ะ ขยี้ขยี้แล้วก็พอมันได้ตัวแล้วก็ปั้นเป็นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ
ที่ตรงนี้คือความหวัง พลังของชุมชน
ทำขนมเล่นเกม แล้วก็เพื่อนๆเยอะค่ะ ประทับใจทุกอย่าง
อาทรดังน้ำใสชุ่มช่ำใจด้วยไออุ่น ได้เล่นได้เรียนรู้ผลิบานแบ่งปันแต่งเติมสีสันโลกสวยให้งาม
คิดว่าสิ่งที่เขาได้เรียนรู้น่าจะน่าจะไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่ก็คิดว่ามันมันน่าจะซึมซับเรื่อยๆ เพราะว่าไม่ไม่ได้มีเป้าหมายว่าการทำกิจกรรมครั้งหนึ่งแล้วเด็กจะต้องได้เรียนรู้อะไรเลยทันที แต่การทำกิจกรรมแบบนี้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ทำเรื่อยๆ แล้วก็คิดว่าเขาน่าจะได้ซึมซับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ไม่ได้ทำลายธรรมชาติมากเกินไป แล้วก็ก่อนที่จะทำกิจกรรมเราก็เริ่มต้นด้วยกิจกรรมสมาธิก็คือการทำตุง แล้วก็เชื่อว่าการทำตุงที่เด็กๆพยายามร้อยเชือก ผ่านไม้ไผ่ แต่ละขั้นแต่ละซี่เนี่ยมันทำให้เขามีสมาธิในการในการเรียนรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันเขาด้วย ก็เลยเอากิจกรรมทำตุงนี้เข้ามาช่วย ในการทำกิจกรรมแต่ละครั้ง แล้วก็คิดว่าการทำตุงน่าจะเป็น กิจกรรมที่เป็น
สีสันโลกสวยให้
ต้นแบบของเราก่อนที่จะทำกิจกรรมอื่นๆในครั้งของโรงเรียนใต้ต้นตะกั่ว
ที่ตรงนี้ได้สร้างสรรค์ ความฝันของวัยเยาว์ความหวังฉันและเธอรวมแรงใจ เป็นพื้นที่สร้างสรรค์สร้างความดีคือพื้นที่นี้ดีจังของทุกคน เป็นพื้นที่นี้ดีจัง ให้ทุกคน